สบายดีเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้น้องต้อยสิมาต้มอึ่งเด้อพี่น้อง ใส่หัวสิไคร้ใบมะขามใบขี้หูด ต้มอึ่งมื้อนี้ ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อึ่งเฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ต้มแบบต้มเอายางมันออกหั้นนะ สิมาผ่าท้องมันนะ มีไข่บ่อู้ไข่ ข้างไข่ทั้งแมงเม่าได้อยู่ในท้องเลย เฮ้อแมงเม่าหลายอีหลี ไข่บ่หลายปานใดเนาะ จะเอาขี้มันออก ฉะนั้นละไข่แมงเม่าเนาะ มันกินแมงเม่าปุ้งนำแมงเม่าอะดิพี่น้อง เอาออก บ่แม่นอึ่งไข่เด้อึ่งไข่แมงเม่า เฮ้ยอึ่งไข่แมงเม่าอะดิ สิบ่ได้กินต้มอึ่งในไส้มันนำบ่นี่มันมัน มันเปื้อนนะพี่น้องในไส้มัน อู้ อึ่งขี้ตั๋วแล้วบาดนี้ อึ่งไข่แมงเม่า แม่นอึ่งไข่ อู้ บ่ได้กินอึ่งไข่พี่น้องเอ้ย กินอึ่งแมงเม่า เออบ่ได้กินอึ่งไข่ซะพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้กินอึ่งไข่แซ่บๆว่ะ คั่วออกมาแล้วมีแต่ แมงเม่า อึ่งกินแมงเม่า บีมัน ไข่มันน้อยเดียวเนาะนี่ไข่มันก็มี ไข่มันบ่หลาย
มันยังเหรอ
อึ่ง
อึ่ง
อือ
ฉันอึ่งน้อยแบบมีไข่ลายได้อึ่งน้อย
อืม ต้มอึ่งกินได้นี่
ตับมันก็มีปะ
อืมมันก็มี
อึ่งน้อยมันก็มีได้หลายแท้
อืม
อู้ นิดเดียวไข่ ไม่เหมือนกันค่ะ
ซื้อเอาเลย
ซื้อเอาอยู่สิ
ตลาดไปแล้ว
แล้วเขาขายไปแล้ว
อืม ขายหมดแล้ว
ตัวน้อยลองแกะเบิ่งนึง
ใส่บีมัน
ไม่ได้เอา ผมเบรกเอาวันนี้มีไข่เขาต้องใช้เลยทุกอ่านมีไข่
อึ่งอ่างมี อึ่งอ่างมีแมงเม่าหั่นติอึ่งอ่างบ่มีไข่หั่นติ ไข่น้อยเดียวเนาะพี่น้อง หมดละมีพุงมัน เอ้ยนี่กินอึ่งมีไข่วะพี่น้องเอ้ยนี่กินอึ่ง บ่มีไข่ โอ้มีแมงเม่าเลยพุงตัวนี้ที่มันจะนี่ ต้มอึ่ง อึ่งบ่มีไข่ไข่แมงเม่าพี่น้องเอ้ย ต้มอันนี้ละ ต้มอึ่งพี่น้อง ต้มอึ่งก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บๆน้องต้อยเด้อจ้า แล้วเด้อพี่น้องสบายดีอีเทื่อ กินข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวกับต้มอึ่ง กินน้ำสูตรร้อนๆ อืมแซ่บ มันจะมีดุกระดูกเด้อพี่น้อง งัวบ้างเฮ้ยเฮ้ย มีอยู่ได้ไข่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย ไปงัวกันพี่น้อง ไปลงคลิปไปหลายมื้อเลยพี่น้องเกือบอาทิตย์แล้วบ่ ลูกชายคอยนอน กินข้าวไหมไอ้เจ้า หากครั้งแรกได้กินอึ่งพี่น้อง ของปีนี้ อืมไข่ ไข่อึ่ง กระดูกมันก็ย่ำกินได้แต่ห้ามพวกกิน บ่มัก เพิ่งก็จะจกกับพี่น้อง ถ่ายมานี่มันสะท้อนแสง ไปตาเขาแจม ลมมาละฝนมาแล้วนี่ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมไข่ ไข่ยังน้อยอยู่ อืมมันเลยพี่น้อง ให้แกกินข้าวสวย ข้าวเที่ยง อืม ตัวใหญ่ๆเลย ซื้ออึ่งเขาจะอ่าสามสิบพัน ได้อึ่งสิบตัว คองจะได้กินไข่มันคักๆมา ปาดท้องมันมีแต่แมงเม่า เอาไปให้ไก่น้อยกิน อืมแซ่บ สมๆนัวๆแซ่บ พอดี บางคนก็จะไปกินนะคนไทย บางคนก็มากมัก เบิ่งคลิปเขาเจ้าไปไต่อึ่งไปยัง พระอ่อน อยากไปไต่ อยากไปก้านเนาะ อืมครับ มันมันเนาะอึ่ง อึ่งเผาได้เนี่ย อึ่งเผาบ่อึ่งยางลายๆ ชุดน้ำห่อนนี่ไม่แห้งไหมน้อง คลิปนี้มาที่ยาวเกินไปเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิม ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย